สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็มาไฮ่มานาคือเก่าครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง เย็นสบายครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน บรรยากาศอยู่นาครับ นี่มาให้ปุ๋ยทุเรียนครับพี่น้อง นี่พาเบิ่งบรรยากาศ เขากำลัง สิม่านแล้วพี่น้อง กลมอุลุนแล้ว เดือนหน้าก็ถอกแล้วครับ นี่บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง บรรยากาศดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นทุเรียนครับพี่น้อง นี่ ไปดูต้นทุเรียนของเราครับ ทุเรียนหมอนทองเนี่ย ต้นที่หนึ่งครับ อันนี้ต้นที่สองครับนี่ กำลังแตกยอด แตกใบครับ แบบงามครับ เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับหกสามสามพี่น้อง นี่ครับใบเขาสมบูรณ์ สวยงามครับ อีกต้นหนึ่งครับ ทุเรียนหมอนทองของเรา เพิ่งเพิ่มปุ๋ยทางใบไปครับพี่น้อง นี่ อีกต้นหนึ่งทุเรียนหมอนทอง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง มาดูต้นสุดท้ายของเรา ไอ้ก้านยาวครับ ทุเรียนก้านยาวนะครับ ก้านยาวสมชื่อครับนี่ กำลังงามเลย บรรยากาศเย็นดีครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ บรรยากาศดีครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับ ร่มเย็นสบายครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม